อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันนะเรื่องของคอสเพย์ค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการมอบหมายนะคะให้นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดคอสเพย์ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ หรือว่า Cosplay World Thailand สองพันยี่สิบห้า นะ ซี ดับเบิลยู ที สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยมีนางโชติกาอัครกิจโสภากุลค่ะ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็มี นางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็นางสาววราพันธ์นะคะ ชัยชนะสิริค่ะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะ นางมงคลทิพย์รุ่งรามรุ่งงามเลิกค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษานะ นางสาวปานิสาเตียวพิพิธพรค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในด้านของเครือข่ายและชุมชนค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์นะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการตัดสินการประกวดนะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติค่ะ เข้าร่วมในพิธีเปิดณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ จากนั้นประธานในพิธีคณะผู้บริหารนะคะ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติก็ได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการค่ะ คอสเพย์สู่ความเป็นไทยนะแล้วก็ร้านค้าคอสเพย์ค่ะ ณ อาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ โดยนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยนะคะ รัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้กล่าวว่าการประกวดเกี่ยวกับ ซี ดับเบิลยู ที สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้เนี่ยมีการจัดขึ้นในแนวคิดของการสืบสานจินตนาการนะคะ สร้างสรรค์วัฒนธรรมคอสเพย์ไทยค่ะ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานจินตนาการจากวัฒนธรรม pop culture นะคะ สากลเข้ากับเรื่องของอัตลักษณ์ไทยค่ะ ผ่านการนำวัสดุท้องถิ่นนะคะมาจัดทำเป็นชุดคอสเพย์ค่ะ แล้วก็ดัดแปลงเพิ่มเติมลักษณะของวัฒนธรรมไทย เข้าไปมีบทบาทกลมกลืนอย่างลงตัวนะคะ แล้วก็เหมาะสม รวมถึงยังมีการเปิดโอกาสให้คอสเพลเยอร์นะคะ มีการแสดงพลังเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์และความสามารถด้านของการออกแบบนะคะ สวมบทบาทและถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวละครอย่างสร้างสรรค์และก็เคารพวัฒนธรรมค่ะ มีการต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตด้วยนะคะ ด้านของนางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้มีการเปิดเผยว่ากิจกรรมภายในงานเนี่ยมีการประกอบไปด้วยการประกวดคอสเพย์ประเภททีม ประเภทเดี่ยวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีการแข่งขันระดับนานาชาติ Pop Culture Hiroshima สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็มี จี ไอ ซี โอ เอฟ International Cosplay Championship สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อป แล้วก็เสวนานะคะ การจัดแสดงนิทรรศการคอสเพย์สู่ความเป็นไทย แล้วก็มีร้านค้าคอสเพย์ด้วยค่ะ